อันนี้เป็นส้มตำไม่ใช่ตำส้มนะจ๊ะ
ส้มตำลูกส้มตำไม่ใช่ตำส้มลูกดูว่ามีครบ10คำไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มีครบไหม ถ้ามีครบก็ถูกต้อง Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nanzinable นะอยู่กับนันนี่ใน Follow Me ตามติดชีวิตตุ๊ดหรือตามติดชีวิตครูตุ๊ดกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่านันนี่เนี่ยห่างหายจากการทำคลิปไปก็นานพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าหยุดอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ทำงานไปสักพักหนึ่งนะคะ และตอนนี้นะคะนันนี่นะคะก็เป็นพนักงานราชการนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิป1วันในวันนี้ให้พวกเราได้ชมกันกับคลิปที่มีชื่อว่าตามติดชีวิตพนักงานราชการค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันในคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบางช่วงบางเวลาที่นันนี่สามารถจะอัดมาให้ชมกันได้นะคะ เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ต้องใช้ไปกับการสอนหรือว่าทำงานนะคะ ก็นันนี่ก็จะพยายามอัดมาให้ชมได้เท่าที่จะสามารถอัดมาให้ชมได้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้กับนันนี่ก่อนนะ กดเลยนะคะ จะได้ชมคลิปดีๆแล้วก็ไม่พลาดคลิปนันนี่นะคะ
Spent all of our time outside all day, doing whatever we like our way. Didn't need a wall
ตอนนี้นะคะนันนี่ก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศของที่นี่นะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น Vlog 1วันของน้องเอง โอ้ <laughs> คุณแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ วันนี้ว่าเราจะไปไหนกัน แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะลงแถวกันนะคะ เพื่อไปเช็คชื่อนักเรียนกันค่ะ
ไปกันค่ะ
Yeah, it was a good day. I'm so glad the sun stayed around. No more school, no more rules, no more room to feel these blues.
I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll Keep running just to find a way to you till then.
มันบอกว่าอะไรเป็นอะไร
Never gonna let you go.
ก้อนสีขาวลูกกลมๆเป็นอาหารชนิดหนึ่งก้อนสีขาวลูกกลมๆคำตอบที่ถูกต้องก็คือซาลาเปา
Got my heart,
นี่ถูกเลยนี่ถูกเลย ข้อที่สองเขาบอกว่าอะไร ภาษาอีสานเรียกว่า ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวโพดก็คือ ถูกต้องขนมจีน ต่อมาอันที่สามอะไร
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสาน
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานได้แก่จังหวัด ไม่ใช่นครพนม เจอไหมนครพนม ไหนเจอไหม มีไหม มีใครถูกมีใครวงถูกไหมนครพนม เสียแต้มไปหนึ่ง
I can't wait for you to come my way. I've been
มีคำว่าอะไรบ้าง เนี่ยลูกก็หาคำใบ้เนี่ยมันจะมีคำใบ้อยู่ลูกก็หาในตารางมีโต้เย็นตะกร้าหนังสืออาหารต่อให้ครบ10คำ
จ้าพี่จะเอาการเล่แบบนึงจ้ะ
กาแรกคือปากกา
จ้ะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของภาคอีสานส้มตำ
ใช่ไหมล่ะส้มตำเขากินไหมอีสานกินไหม ถ้ากินก็วงใช่หรือเปล่าให้ลูกตอบเอง มีมาได้ไหมลูก ให้ตอบเองสิเดี๋ยวครูเฉลยทีเดียวพร้อมกัน
ยังไม่อันนั้นไม่มีค่ะลูกชิ้น
ก็ครูใบ้ให้ครูนั่นคือตัวอย่าง
มังคุดเหรอ
มังคุดมันเป็นสีอะไรล่ะสีม่วงหรือเปล่า
ข้างในสีขาว
ใช่แต่ลูกข้างนอกมันเป็นสีอะไร
สีม่วง
แล้วโจทย์มันบอกว่าไง
เป็นอาหารชนิดหนึ่งก้อนสีขาวกลมๆลูกชิ้นมันไม่มีในนี้
ใช่มันไม่มีลูกชิ้น
แล้วอะไร
มีอีกไหมคำที่ว่าไม่ใช่ลูกชิ้นที่ไม่ใช่ลูกชิ้นในตารางเนี่ย ไก่เป็นอะไร ข้าวโพด ข้าวโพดจะเป็นเส้นยาวๆ
นี้ไหม
อันนี้เป็นส้มตำไม่ใช่ตำส้มนะจ๊ะ
ส้มตำลูกส้มตำไม่ใช่ตำส้ม
จ้ะ
ดูลูกดูว่ามีครบ10คำไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มีครบไหม ถ้ามีครบก็ถูกต้อง
ครบแล้วรามเลย
ตะวัน
อย่างหนึ่งแปด
มีไหมตะวัน
หนึ่งแผ่นสองคนใช่ป่ะ
ใช่1แผ่น2คน
I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running just to find A way to you till then. Ain't never gonna let you go. Got my heart, NASCAR racing, shining, never fading. He just left you hanging, fiending for your love, all worth it for the waiting. Give you what you need, take you where he wants. Can feel it when we're all alone. Know you wanting something more. My heart is like an open door. Just ring me when you wanna go. I'll wait till you're home. Hold a place to your